สวัสดีครับทุกๆคนนะครับพบกับตอหมุนติ้วติ้วอีกแล้วนะวันนี้นะครับผมนะแวะมาลองนี่นะเกมใหม่ครับสัญชาติคนไทยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่นี่นะเป็นรูปคนไทยครับ Ongbak ลุยเลยครับเกมใหม่ครับ มา แล้วเป็นเกมไทยด้วยนะดูส่งแล้วนี่เป็นมวยไทยนะผมว่า น่าจะเข้าทางเรานะน่าจะทำรายได้ได้นะเป้าหมายวันนี้ครับล็อกไว้ 3,000 บาทเท่านั้นพอ นะ เรามาดูกันนะฮะว่าเขาแจกอะไรกันยังไงนะครับนี่ มี wild card นะเป็นรูปบัวขาวเปล่าครับนี่ฮะนักมวยครับ แล้วก็ scatter ครับจะพาเราไปนะสนามมวยลุมพินี <laughs> ไปดูนะครับสงสัยไปดูมวย แล้วใหญ่สุดก็จะมีเป็นเข็มขัดนะเป็นนวมเป็นกางเกงเป็น เชือกคาดหัวนะครับเป็นนวมซ้อมนะครับแล้วก็ไล่ไปตามอักษรนะไป เราไปลุยกันเลยดีกว่าอ้าวกดผิดครับไปกดออกเอาใหม่ นะ ลุยเชียร์มวยกันมันๆครับเปิดเพลงซะหน่อย โอ้โห แบบ เสียงเพลงนี่เราอารมณ์สุดๆอะบอกเลยอะนะ มา ไปก่อนเลยครับผมออโต้ไปก่อนเลยครับสัก100 ที แน่ๆไม่มีอะไรครับ Ongbak มาแล้ว อ๋อถ้าเป็นไอ้นี่มันจะเป็นโบนัสนะฮะดูนะฮะ เป็น เหมือนเขาเรียกอะไรอะที่ซ้อมอะ เป็นโบนัสครับ โอเคมาสวย มาดูกันนะครับว่าเราจะใช้กี่หมุนนะครับถึงจะเข้าไป นึบ ไม่ใกล้เลย นี่ scatter เป็นลุมพินีนะ เกมเท่ดีว่ะ ยังไม่มา ไปเรื่อยๆครับยาวๆ นั่นแน่ได้ครับแต่ไม่มีอะไรครับเบาๆครับ อ๋อเอฟเฟกต์สวยด้วยนะครับมี Ongbak มาเตะด้วยโอ้โหวายอันใหญ่ เฮ้ยเอาแล้วดิ ยังไง ไม่ใกล้ ผมว่าเราใกล้แล้ว เราใกล้แล้ว E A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  ไป นี่ครับได้มาครับ A ไป ยังไง ไม่ใกล้เลย เสียงเพลงนี้อยากจะ footwork ซ้อมเป้าซะแล้วนะเนี่ยสวยครับ เต็มตีน ยัง เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย scatter เข้าแล้วยังครับ2อันเอง ถือว่า ไม่ค่อยจ่ายนะแต่ผมว่ามันน่าจะแบบ เข้าตูมเดียวดอกใหญ่สักดอกเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะครับน่าจะมานะ สวยครับ ยาวไปยาวไปยาวไป อุ้ยดอกนี้ครับแน่นอยู่ครับ หลายต่อหลายต่อ แต่เราก็ยังรอให้เข้าไปสนามมวยอยู่นะผมก็อยากรู้กันนะเข้าไปมันจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยมาแล้วฮะสงสัยมาแล้วครับผมกริ๊งไป เอาแล้วครับทุกคน ไป ไทยไฟไทยไฟกันหน่อยฮะ free spin 10 ที โอเค มาครับ ยัง อุ้ยอุ้ยมันต่อยให้ครับ บึ๊บเข้าให้โอเค ครั้งแรกมาครับ ต่อไปล่อเป้ามา โอ้ยต่อยมา นี่ครับบัวขาวออกมาต่อยให้เรา มับเข้าให้ อ๋อมันล็อกให้ครับคือถ้าเป็นซ้อมเป้าซ้อมเขาจะล็อกให้เรานะ กูได้อีก เฮ้ยเหมือนได้เยอะเลย เฮ้ยจะเต็มแล้ว อีก2อัน ยัง มา ไม่เลยวะเฮ้ย สุดท้าย คูณมา คูณมา โอ้โหบัวขาวครับ โอ้โห วู้วู้ เงี้ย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  โอ้ยเต็มตีน สวยครับ โอ้โห บัวขาวเมื่อกี้มาต่อยโป๊ะปะโป๊ะปะไปครับ โอ้ยทุ่มท่วมครับพี่น้อง มา เตะมา ไม่ได้ครับอันนี้ อุ้ยมาเตะไหน โอเคได้ครับนิดเดียวครับ เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ ไม่ได้เว้ย เออ ไม่ได้อะไรครับ เฮ้ย เตะตรงกลางเดี๋ยวมันเตะตรงกลางโอ้โห โอ้โหเตะตรงกลางไหม สวย โอ้เตะยับเลยว่ะบัวขาว อุ้ย ได้อยู่ครับตรงนี้ อุ้ยวายเต็มจอ เอาไปเอาเข้าไป เออเอาเข้าไป กางเกง โอ้ยบัวขาวโอ้ย อุ้ย เฮ้ยเกมนี้ใช้ได้เลยนะทุกคน บัวขาวโผล่มาเตะให้เราว่ะ นิดหน่อยนิดหน่อยอีกทีสองทีครับ อันสุดท้าย เฮ้ย มาอีกเหรอลุมพินี ลุมพินี ไม่มาเว้ย โอ้โหเราได้มาทั้งหมดครับ 1,200 นะ ลุมพินีแจกโชคมานะครับเมื่อกี้โอเคกลับมาอยู่เหมือนเดิมต่อ ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ หรือมันต้องเพิ่มไซส์หน่อยวะผมว่า ใช่ อ๋อมีซื้อฟรีสปินด้วย ทำไงอ่ะ เฮ้ย โอ้จบเลยครับซื้อฟรีสปินได้ครับ อ๋อเกมนี้มาซื้อฟรีสปินได้ มา อีกแล้วมาอีกแล้วบัวขาวมาอีกแล้ว ได้นวมครับ สวย4 อันโอเค มา ดูดีมา ไม่ใกล้เลย ไม่ใกล้เลย โอ้โหโอ้ยตัวนี้ออกอาวุธเยอะโอ้โหฟันศอก อุ้ยท้อง เราต้องลุ้นให้มันเข้าแจ็คพอตนะครับที่เป็นเหมือนที่ซ้อมมวยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนั่นแหละฮะ อุ้ยอันนี้เยอะอยู่ครับอันนี้เยอะอยู่ครับ มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ ไม่ได้อะไรครับ โอ้ยเตะ ฟอร์มสวยจริงมากน้อยมวยไทยนะ เฮ้ยเอาละฮะ เอาละฮะเข้าไหม เข้าไปสุ่มกันไหม ไม่ใกล้เลย2 ทีครับ มีเขียนว่าอะไรอ่ะ minor ขาดทุนว่ะดอกนี้นะทุกคน เอาเข้าไป สวย อ้อ ชะทุบไป ผมว่าเราซื้อฟรีสปินน้อยไปหน่อยว่ะมันไม่ค่อยถูกใจวัยรุ่นเลยอะนะ มาครับ เราซื้อฟรีสปินอีกแล้วครับตอนนี้เราเข้าไปลุมพินีครับแบบเดินทางลัดเข้าไปเลย <laughs> เดินทางลัดเข้าไปเลย ไม่ต้องเคาะละเสียเวลา ไป บัวขาวมา เฮ้ยเอาแล้วไง โอ้โหครั้งแรกไม่เป็นไรครับมาครับ พันช์เอาครับมาครับต่อยมวยกันดีกว่าทุกคน กี่ที5 ที มาดูครับ ไม่มารอบแรกว่ะ รอบ2มาครับ18โอเค2 ทีขอเต็มจอ ไม่เต็มไว้ครั้งสุดท้าย มา1 อัน ตับสุดท้ายของจริง อุ้ยมาอีกครับโอ้ยสบายครับเต็มจอฮะสงสัยอุ้ย270มา บวกมาบวกมาบวกมา แกลนมาแกลนมาเรื่อยๆเลยมา เท่าไหร่เนี่ยสัก600ประมาณ โอเคนะครับ600กว่าก็พอได้อะ ไปต่อ โอ้ ไอ้ตัวนี้ต่อยเก่งจังเลยนะ ดี ทรงดี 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 มาลูมินีขออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งไม่มาวะ สวย น่าเตะสูงเตะสูง อุ้ยอันนี้เยอะอันนี้เยอะ ใช้ได้ มา อันสี่ โอ้โห ต่อยอันแรกว่ะ สวย ก็เป็นเกมใหม่ที่ เพลินๆดีเหมือนกันครับสนุกดีเหมือนกันนะผมว่า ไม่ครับซื้อ free spin ดอกใหญ่ไปเลยโชว์เลยซื้อ free spin โชว์ไปเลยดอกใหญ่ครับ 5,000 ซื้อโชว์ไปเลยอย่างถ้ามันน้อยๆสงสัยมันไม่แจกสงสัยมันต้องเจอดอกใหญ่ เจอฮุกอะหมัดฮุกอะ ทุกคน จัดไปเด้จัดไปเด้วู้วู้ ไป มา จัดมาขอหมัดหนักๆหมัดหนักๆมาเลยลูกพ่อต่อยมา ต่อยมา ต่อยมา ต่อยมาก่อน ลุมพินี free spin เพิ่มเหรอเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ย โอ้ย มาอีกแล้วโอ้ย free spin ดอกใหญ่อะดอกเนี้ยทุกคน อันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร มาแล้วไงเต็มแถวเต็มแถวมาจะไปซ้อมขอเป้าซ้อม อันสุดท้าย ปุ๊บ โอ้ยโหไม่เข้านะครับเป้าซ้อม ฟรีเหรอ ฟรีเหรอ ไม่มาว่ะ ไม่ได้นะนี้อ๋อได้ครับได้อยู่ครับอุ้ยได้เข็มขัดด้วยสวยอยู่ ตรงกลาง นี่ไม่ได้เลยอีก13 ที โอ้โยกผมเล่นไปโยกไปนะครับเนี่ย <laughs> อุ้ย อุ้ยเต็มตีน โอ้เต็มตีนตรงนี้บัง อุ้ยเต็มตีนบัวขาวอุ้ย โอ้โห มาว่ะ สวยอยู่ครับสวยอยู่ครับ พอเราอัดดอกใหญ่ไปนี่มานะทุกคน เริ่มไม่มาแล้วพอชมหน่อยเท่านั้นน่ะ สวยครับ แต่ก็ไม่อู้เต็มตีนอ่ะ10เต็มตรงนี้ บังเขาให้ สวยงาม อุ้ยถ้าเตะอัน3นี่ได้เล่นเลยนะเตะอัน3ได้เล่นนะไม่เตะว่ะ เอาแล้วเปิด3มาอย่างนี้เต็มแถว มา ไปฟรีพันไม่อยากพัน ไม่มาว่ะ7 ทีครับ มันไม่เข้าโบนัสให้เรานะ เงียบครับเริ่มเงียบครับ เฮ้ยมึงมาเตะแรกๆดิเพื่อนสวย อันที่3เอา สวย นั่นไง นั่นนะ ดี ขออีกไม่มาว่ะ เข็มขัดครับตรงนี้เข็มขัดโอ้ยแน่นครับตรงนี้แน่นอยู่ตอนนี้ ได้ครับ ยังนะเรา มันต้องได้ดีกว่านี้นะทุกคน มันต้องได้ดีกว่านี้นะครับ ขอดูหน่อยดิ นี่ วัดกันไปเลย วัดกันไปเลย นักมวยเก่าอย่างเราอยู่แล้วนะ วัดกันไปเลยดูดิ เล่นให้ทุกคนมาดูกันไปว่าลุมพินีมันจะให้เราสักกี่บาทไป ไป ถ้าเราเพิ่มเมื่อกี้เพิ่มมาเป็น 5,000 นะมันก็แจกเราเยอะแล้วนะเรามาดูนี้ครับมา เอาให้รู้เรื่องกันไปเลยมา สไตล์นักมวยเก่าอย่างเรา อุ้ย สวย เฮ้ย ไม่เอาเลยเหรอ เฮ้ย เออ เออ เฮ้ยเบาไปเปล่าเพื่อนเบาไปเปล่า เฮ้ย สองทีครับ ไม่เอาอะไรเลยเหรอ อู้เข็มขัดมาเยอะเลยแต่ไม่ออกเลย จะเจ๊งเหรอ เออได้อันนี้นะฟื้นมาหน่อย ฟื้นมาหน่อย โอ้โหฟื้นมาโอ้โหหน่อยเดียว โอ้โหหน่อยเดียวจริงๆ โอ้โห 7,000เราแม่งเหลือแค่นี้ได้ไงเนี่ย โอ้โหไม่คุ้ม ร้อนว่ะทุกคน อีกทีหนึ่งตาสุดท้ายครับ โอ้โหบัวขาวพอเราเพิ่มเบนไม่ออกพอเราลดลงมาออกเดี๋ยวค่อยดูตานี้นะผมว่าตานี้มาว่ะ ยังไงวะ OngBak ไหม โอ้หงุดหงิดเลยอากาศก็ร้อน อากาศก็ร้อนครับ เอามาก่อนตุนมาก่อนตุนมาก่อน ดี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  มา เข้ามามับ หูยแล้วเป้าอย่างใหญ่นะแต่ละตัวนะ 1,800 1,400นะเมื่อกี้นะครับ ไม่ออก3ไม่ใกล้เลย เฮ้ย ชักหงุดหงิดแล้วนะ ชักหงุดหงิดแล้วนะ เตะมาก่อน เกือบเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ตรงนี้ เจ็บปวดครับเจ็บปวดมากๆไม่ออกเลยครับ OngBak ล่อเราแล้วฮะ แจ็คพอตหายไปไหนหมด โอ้โห 1,700ครับ เจ็บตัวครับโอ้โห อุตส่าห์คว้า free spin อันใหญ่ไปหนึ่งทีนะโอ้โหไม่เข้าครับรถก็ไม่เข้าครับเกมนี้ถือว่าแจกยากครับโอ้โห Ongbak จะต่อยเขาโดนเขาต่อยฮะทุกคนโอ้โหเจ็บครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวใหม่เกมหน้านะเกมนี้แจกไม่ดีเราค่อยมาลองเกมใหม่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับจากค่ายโจ๊กเกอร์วันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้ รอดูคลิปหน้านะว่าผมจะฟื้นจากคลิปอะไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับตอหมุนติ้วด้วยนะ ลากันไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ